นิทานเรื่องลมหนาวกับดวงอาทิตย์ที่อบอุ่น ตอนที่หนึ่ง การพบกันของลมหนาวและดวงอาทิตย์ ในดินแดนแห่งฤดูกาลที่หมุนเวียน มีหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขาสูงที่คนในหมู่บ้านอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย วันหนึ่งลมหนาวผู้เย็นยะเยือกเดินทางมาถึงหมู่บ้าน พร้อมเสียงหวีดหวิวของลมแรงที่พัดผ่านต้นไม้จนใบไม้ปลิวว่อนไปทั่ว ลมหนาวยิ้มกว้าง ด้วยความภูมิใจที่ตนเองนำความหนาวเหน็บมาเยือน ชาวบ้านพากันปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา สวมเสื้อผ้าหนาๆ และก่อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นในบ้าน ลมหนาวยิ่งรู้สึกว่าตนเองทรงพลัง และชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าท่ามกลางความหนาวเหน็บนั้นดวงอาทิตย์ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องลงมาท่ามกลางสายลมหนาว เจ้าเป็นใคร ลมหนาวถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เราคือดวงอาทิตย์ ผู้มอบความอบอุ่นให้แก่โลก ดวงอาทิตย์ตอบพร้อมส่งแสงอุ่นๆ ลงมายังหมู่บ้านลมหนาวหัวเราะเสียงดัง ความอบอุ่นของเจ้าคงไม่อาจเอาชนะความเย็นของเราได้หรอก ดูสิผู้คนต่างหลบหนาวกันหมด ดวงอาทิตย์ยิ้มอย่างใจเย็น แต่เจ้าเคยคิดไหมว่าพลังของเจ้าสร้างความสุขให้พวกเขาจริงหรือเปล่า ลมหนาวเริ่มนิ่งคิด แต่ยังคงมั่นใจในความสำคัญของตนเอง ทั้งสองจึงเริ่มต้นบทสนทนาที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างความเย็นเยือกและความอบอุ่นอ่อนโยน เรื่องราวของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ตอนที่สอง การท้าทายระหว่างสองพลัง หลังจากบทสนทนาอันยาวนานระหว่างลมหนาวและดวงอาทิตย์ ทั้งสองยังคงโต้เถียงกันว่าพลังของใครมีความสำคัญมากกว่าลมหนาวกล่าว ด้วยความมั่นใจว่า พลังของเราสามารถทำให้ทุกคนต้องสยบ เจ้าเห็นไหมว่า พวกเขาต้องหลบหนาวและพึ่งพาไฟเพื่ออยู่รอด ดวงอาทิตย์ยิ้มอย่างใจเย็น และตอบว่า พลังของเจ้าอาจทำให้คนกลัวแต่พลังของเราทำให้พวกเขาสบายใจ และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ลมหนาวไม่ยอมแพ้ เรามาพิสูจน์กันดีไหมว่าใครจะมีพลังมากกว่ากัน ดวงอาทิตย์ตอบรับด้วยความสงบ แล้วเจ้าจะพิสูจน์อย่างไร ลมหนาวชี้ไปยังเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ริมถนน เด็กชายสวมเสื้อหนาวหนาและพันผ้าพันคอแน่น ใครก็ตามที่สามารถทำให้เด็กชายคนนั้นถอดเสื้อหนาวออกได้ จะถือเป็นผู้ชนะ ดวงอาทิตย์ตกลงและลมหนาวขอเริ่มก่อน ลมหนาวสูดลมหายใจลึก แล้วพัดลมเย็นจัดเข้าใส่เด็กชายทันที ใบไม้ปลิวว่อนและอากาศหนาวเยือกปกคลุมไปทั่ว เด็กชายรู้สึกหนาวจนต้องดึงเสื้อหนาวมาห่อหุ้มตัวให้แน่นกว่าเดิม พร้อมเดินอย่างเร่งรีบเพื่อหาที่หลบหนาว ลมหนาวพยายามอีกครั้ง เป่าลมแรงขึ้นจนเกือบล้มต้นไม้ใหญ่ แต่แทนที่เด็กชายจะถอดเสื้อเขากลับสวมฮู้ดขึ้นมาปิดหัว และยิ่งห่อตัวเข้าหากัน ดวงอาทิตย์มองดูเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนจะกล่าวเบาๆ ทีนี้ถึงตาเราแล้ว ลมหนาวลอยตัวถอยไปอย่างสงสัยว่า ดวงอาทิตย์จะทำอย่างไรต่อไป ตอนที่สาม แสงแดดอันอบอุ่น เมื่อถึงคราวของดวงอาทิตย์ มันไม่ได้รีบร้อนหรือแสดงพลังรุนแรงอย่างที่ลมหนาวทำ ดวงอาทิตย์ค่อยๆส่องแสงอ่อนโยน ลงมาบนหมู่บ้านท้องฟ้า เริ่มเปิดสดใสและความอบอุ่นก็ค่อยๆแผ่กระจาย เด็กชายที่เดินอยู่ริมถนน เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง อากาศที่หนาวเย็นค่อยๆคลายตัวแสงแดดอุ่นๆลูบไล้ใบหน้า และร่างกายของเขา เด็กชายหยุดเดินและมองขึ้นไปบนฟ้า ยิ้มอย่างผ่อนคลาย อากาศกำลังดีขึ้น เด็กชายพูดกับตัวเอง เขาเริ่มถอดฮู้ดที่คลุมหัวออกก่อนจะค่อยๆดึงผ้าพันคอที่หนาออกจากคอ และไม่นานเขาก็ถอดเสื้อหนาวตัวหนักออก เหลือเพียงเสื้อบางเบาที่ใส่สบาย ลมหนาวที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่รู้สึกตกใจ ทำไมเขาถอดเสื้อหนาวออก ข้าพยายามอย่างหนัก แต่กลับไม่สำเร็จ แต่เจ้าแค่ส่องแสงอ่อนๆ เขาก็ถอดมันแล้ว ดวงอาทิตย์ตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ใช่ความรุนแรงที่ชนะใจผู้คน แต่เป็นความอ่อนโยน และความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เจ้าสร้างความหนาวจนเขาต้องปกป้องตัวเอง แต่เรามอบความอบอุ่นที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ ลมหนาวนิ่งเงียบไปชั่วครู่ และเริ่มคิดถึงคำพูดของดวงอาทิตย์ ในขณะนั้น ชาวบ้านที่เคยหลบหนาวอยู่ในบ้านก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตข้างนอก แสงแดดช่วยให้พวกเขาทำงานในไร่ได้อย่างสะดวก หลายคนยิ้มแย้มและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ลมหนาวมองเห็นภาพนั้นและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า บางทีความเย็นของตนอาจไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนต้องการเสมอไป เรื่องราวของทั้งสองยังไม่จบ เพราะลมหนาวต้องเรียนรู้เพิ่มเติมว่า พลังที่แท้จริงนั้นหมายถึงอะไร ตอนที่สี่ การเรียนรู้จากกันและกัน หลังจากที่ดวงอาทิตย์แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความอบอุ่น ลมหนาวเริ่มทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น บางทีข้าอาจไม่ได้เข้าใจผู้คนอย่างแท้จริง ลมหนาวกล่าวกับตัวเองดวงอาทิตย์ยิ้มให้ลมหนาวและพูดว่า เจ้ามีพลังที่สำคัญเช่นกันลองคิดดูสิฤดูหนาวที่เย็นสบาย ช่วยให้พืชบางชนิดเติบโตได้ และยังเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้พักผ่อนจากความเหนื่อยล้าในฤดูอื่นๆ ลมหนาวตอบด้วยความลังเล แต่ข้ากลับรู้สึกว่าความเย็นของข้าสร้างความลำบากให้พวกเขา ดูสิเมื่อข้ามาเยือน พวกเขาต้องห่อตัวหนาๆ และหลบเข้าไปในบ้าน ดวงอาทิตย์พยักหน้า ก็จริง แต่สิ่งสำคัญคือการปรับตัวของเรา หากเจ้าใช้ความเย็นในแบบที่พอดี เช่น ลมอ่อนๆในยามค่ำคืน คนจะหลับสบาย และรู้สึกขอบคุณพลังของเจ้า ลมหนาวเริ่มเข้าใจ ข้าต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังของตัวเองในทางที่ช่วยเหลือผู้คนสินะ ดวงอาทิตย์ยิ้มพร้อมสาดแสงอบอุ่น ใช่ทุกสิ่งล้วนมีค่า หากเราใช้มันอย่างเหมาะสม วันต่อมาลมหนาวลองเป่าลมเย็นเบาๆผ่านหมู่บ้านในช่วงเย็นผู้คนที่เคยหลบหนาวต่างยิ้มด้วยความสบายใจ เพราะอากาศเย็นกำลังดีทำให้พวกเขาหลับอย่างมีความสุขในยามค่ำคืน ในทางกลับกันดวงอาทิตย์ก็ปรับตัวเช่นกันไม่ส่องแสงร้อนแรงจนเกินไปในช่วงกลางวัน ทำให้ชาวบ้านสามารถออกไปทำงานกลางแจ้งได้ โดยไม่รู้สึกร้อนจนทนไม่ได้ ทั้งลมหนาวและดวงอาทิตย์เริ่มเข้าใจว่า การอยู่ร่วมกันไม่ได้หมายถึง การแข่งกันแสดงพลัง แต่คือการเรียนรู้จากกันและกัน เพื่อให้พลังของแต่ละฝ่ายสร้างความสมดุล และช่วยเหลือโลกในแบบของตนเอง ภาพของชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำให้ลมหนาวและดวงอาทิตย์ยิ้มให้กันด้วยความภูมิใจ ตอนที่ ห้า การทำงานร่วมกัน หลังจากที่ลมหนาวและดวงอาทิตย์ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่แข่งขันกันอีกต่อไป แต่จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความสมดุลให้กับโลก และช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ในเช้าวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์เริ่มต้นวันด้วยการส่องแสง อ่อนโยน ปลุกหมู่บ้านให้ตื่นขึ้นด้วยความอบอุ่น ชาวบ้านต่างออกมาทำงานในไร่และทุ่งนาอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลถึงความร้อนที่แผ่เผาเหมือนในอดีต เมื่อตกเย็น ลมหนาวก็เป่าลมเย็นอ่อนๆผ่าน หมู่บ้านช่วยให้ผู้คนผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าของวัน หลายคนเดินออกมาชมพระอาทิตย์ตกที่งดงาม พร้อมสูดอากาศเย็นสบาย ลมหนาว รู้สึกภูมิใจที่พลังของเขาสามารถช่วยให้คนมีความสุขได้ ในฤดูหนาวดวงอาทิตย์ ปรับแสงให้พอเหมาะเพื่อช่วยละลายหิมะ และมอบความอบอุ่นในวันที่หนาวเหน็บ ส่วนลมหนาวก็นำความเย็นมาช่วยให้พืชบางชนิดเจริญเติบโต และสร้างบรรยากาศที่เหมาะแก่การพักผ่อน ชาวบ้านสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง และพูดกันว่า อากาศตอนนี้ช่างสมดุลเสียจริง เราได้ทำงานในแสงแดดที่ไม่ร้อนจนเกินไป และพักผ่อนในอากาศเย็นสบายยามค่ำคืน ลมหนาวและดวงอาทิตย์ หันมามองกันและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ พวกเขารู้ดีว่าความร่วมมือกันคือสิ่งที่ทำให้ทั้งสองสามารถสร้างความสุขให้แก่โลกได้ จากวันนั้นเป็นต้นมาลมหนาวและดวงอาทิตย์ กลายเป็นคู่หูที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล พวกเขาเรียนรู้ว่า แม้จะมีพลังที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเข้าใจและปรับตัวเข้าหากัน ก็สามารถช่วยกันสร้างโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้ บทส่งท้าย ในที่สุดลมหนาวและดวงอาทิตย์ก็กลายเป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล พวกเขาไม่ได้แข่งขันเพื่อแสดงพลังอีกต่อไป แต่ใช้พลังของตนเองในทางที่ช่วยเหลือกัน และทำให้โลกนี้มีความสุขมากขึ้น ทั้งสองสอนให้ผู้คนเรียนรู้ว่าความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรค หากเราเลือกที่จะทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่าเสมอ